ก็ตอนนี้นะครับของพี่ต่าย กำลังนั่งทำเอกสารอยู่แหละแต่ว่าก็จะมี เอฟ ซี ที่จองไว้อาจารย์เกียรติศักดิ์จองรถไว้แล้วเฮ้ยไม่เคยได้เจอกันสักทีนะแล้วทีนี้จองไว้กันเลยให้ให้เหมียวก็ดูแทนนะครับแล้ววันนี้นัดกันเข้ามาจะมาทดลองขับรถ ก็เดี๋ยวจะไปทดลองขับรถไหนก็ไปดูกันไปคนที่รับหน้าที่นะครับพาอาจารย์เกียรติศักดิ์ที่เป็น เอฟ ซี พี่ต่ายเนี่ยทดลองขับก็จะเป็นไอ้เจ้าบุญยังนี่แหละ ส่วนลูกตาลไม่ต้องเอาบุญยังดีกว่าเนาะบุญยังกำลังสดกำลังใหม่ อาจารย์ อันนี้จะเป็นกุญแจ ครับผม มาเลยเดี๋ยวผมพานี่ แต่ว่าตัวนี้มันจะปรับเบาะด้วยไฟฟ้านะครับอาจารย์ลองปรับเบาะก่อนครับผม ปรับตรงนี้ครับตรงนี้แหละ ได้ยังพอดียัง
ครับ
อาจารย์จะปรับเอนบ่
รอแค่นี้นะครับ
เอาตรงนี้ปรับเอนเอาขึ้นบ่
โอเคครับแค่นี้พอละ
เอาพอแล้วนะ
เดี๋ยวไว้จะดีได้
ครับได้กุญแจไว้นั่นเลยก็เดี๋ยวผมจะไปนั่งฝั่งนู้น บุญยังพร้อม เอ้ย
มาเคยขับอีซูซูจะที่ใส่เดโตโยต้า
เนี่ยนี่แหละอีซูซูนี่แหละครับมน
นั่นแหละ ก็เลยนั่นเลยเพราะว่าเจ้าของใส่ฟอร์จูเนอร์อยู่เนี่ยก็เลยลอง
อาจารย์กดตรงนี้นะแม่ เหยียบเบรกเด้อแล้วก็กดปุ่ม push start ตรงนี้ได้ไหม อาจารย์อยู่ใส่ฮะ
อยู่บ้านย่างสโนนะครับ
อ๋อใกล้ๆ
ครับแต่คนหน้าโพแต่มาได้เมียอยู่นี่เฮ็ดงานอยู่นี่
อ๋อลูกจะคนละอาจารย์
สองครับ
เออใหญ่หมดแล้วเราอะ
ได้หมดแล้ว
นี่แล้วที่นี่กับอาจารย์ปรับกระจกยัง ปรับให้พอดีเด้อ
โอเคได้พอดีแล้วครับ อันนี้เกียร์
P R N D กับปกตินี่นะครับอาจารย์ก็กดตรงนี้แล้วก็ลูดลงมาสุดเลย อ่ามันก็จะเป็นดีแต่ว่าถ้าอาจารย์ปัดไปฝั่งขวาแบบเมื่อกี้มันจะเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ย
อ๋อต้องมาดึง
อ่าดันดันมาฝั่งนี้คืน
อ๋อต้องดึงตรงมาทางนี้
แน่นแล้วทีนี้อาจารย์อยากไปเส้นใดไปเลย
อ๋อ
เอาตามที่อาจารย์มักเลย ก็ยังไม่รู้นะว่าลูกค้าจะพาไปเส้นไหน แต่ลูกค้าเป็นคนในเมืองนี้แหละ รู้เส้นทางดี
ใส่กันนี่ลองเบิ่งสิ ใส่ก็ใส่แต่ออโต้ตลอดตลอดอยู่
อาจารย์ลองลองถ้าโล่งๆกับอาจารย์ลองก็ลองลองลองเร่งดูได้ คันนี้มันก็จะแรงๆจักหน่อย
เครื่องสามพัน
สามพันแล้วจวดแล้วคันนี้
พอจะเนื้อก็ใส่สามพันเลยอยู่
อาจารย์ลองกดเบิ้งเดี๋ยวผมรับสายลูกค้าจะข่าวเด้อสงสัยก็ลูกค้าโทรมา
ครับเอาเลย
พวกแบตเตอรี่มันเต็มมันอะไรเงี้ยคือระบบมันเอื้อปุ๊บเวลาเราจอดอย่างเงี้ยมันก็จะดับแต่ว่าถ้าเรา อ่าปล่อยเบรกมันก็จะติดเมื่อกี้มันดับแป๊บหนึ่งกันบอกอาจารย์ปล่อยเบรกมันก็ติด อันนี้อาจารย์จะไปเส้นใดครับ
ตอนนี้กลับไปกลับไปดีคือลองมันสิครับ
แค่นี้นะ ก็คืออาจารย์ไปยูเทิร์นไอ้ตรงก่อนถึงแยกเสนก็ได้อาจารย์ มันยังจะโล่งกว่าไหม
อ๋อครับ มาให้มันรู้ระบบรถนี่ซื่อๆว่ามันให้มันคุ้นเจ้าของเลย
ได้ครับผม เป็นยังไงคือบ่ครับ
คืออยู่มันก็เหยียบจวดคือกัน เกินสามพันเนาะ
<laughs> สามพันแล้ว อันนี้ อันนี้ก็ไม่ได้ไปไกลนะ ของลูกค้าก็ออกจากศูนย์แป๊บนึงก็จะวนกลับ แต่ว่าก็ แนะนำให้ไปไกลกว่านี้นิดนึงดีกว่า มันจะได้รู้ จังไดครับ ถามได้ครับ
ครับดูนั่นเฉยๆว่าเออปรับนู่นนั่นนี่แอร์นู่นนี่นั่นมันเดี๋ยวให้จอดก่อนถึงจะถาม
ได้ครับ
ละเอียด
แต่บุรีรัมย์รถเยอะๆเนาะอาจารย์ช่วงนี้
ครับ
ผม โอ้โห แล้วบางทีจะยูเทิร์นเนี่ย โอ้โห หน้าศูนย์อ่ะ อืม โล่งแล้ว โล่งแล้วอาจารย์ โล่งแล้ว โล่งแล้ว
ครับในโคราชยังขับง่ายกว่านี้อยู่
เนี่ยจักบุรีรัมย์เป็นอย่างเดียวรถหลายหลายไหม
ถนนมันแคบแต่รถมันหลาย
อันนี้ที่อาจารย์เกียรติศักดิ์มาทดลองขับนะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง ถนนเส้นที่พี่ต่ายอยู่นี่แหละ ฝั่งที่กำลังออกไปนี่ก็จะจะมุ่งหน้าไปนางรองนะ คือตรงนี้มันจะเป็นศูนย์กลางความเจริญเลย ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กซีแมคโครโลตัสอยู่นี่หมดเลย นู่นเห็นโลโก้อีซูซุไหมไกลๆนู่น คือทุกเส้นอะทุกเส้นอะ ทุกอย่างอะอยู่ถนนเส้นนี้เส้นเดียว คูโบต้าก็อยู่นี่นะ ใครจะหารถไถก็มานี่ ร้านอะไหล่ยนต์ดังๆก็มาอยู่นี่หมดเลย โตโยต้าฮอนด้ามาสด้าเส้นนี้เส้นเดียว ฟอร์ด แต่ก่อนเชฟก็อยู่ แต่ว่าเชฟไปแล้วอาจารย์ อาจารย์ของเราไปยูเทิร์นตรงก่อนถึงแยกกระสังนะครับเด้อ
ครับ
แต่ตรงนี้
เลยถนนไปเลยโรบินสันไป
แมน อันนี้ผมยานรถมันติดไหม สักพักก็จะผ่านใช่ไหมเห็นศูนย์ศูนย์อีซู เนี่ย แต่ว่าถ้าวิ่งเส้นนางรองออกไปนางรองเราต้องมายูเทิร์นตรงนี้ไง นี่ ซึ่งบางทีตรงนี้จะติดยาวมากนะ เดี๋ยวอาจารย์ซ้ายเข้าอีกแล้ว
นี่เลยลูกค้าเข้าได้
เนียนครับตั้งแต่อาจารย์มานี่ตอนแรกอาจารย์บ่มากับบ่มีเด้ อาจารย์มาแค่นั้นละสี่สายห้าสายของเราไปนู้นเลยก็ได้อาจารย์ไกลๆพุ่นนะ
ไปนั่นอีก
เนียน โอ้ช่วงเทศกาลอาจารย์ก็เริ่มมาซื้อของไปตุนไว้แล้ว
ผมเข้ามาซื้อของผมส่วนมากเอามอไซค์มา หาหม้องจอดยากผม
อืม นี่ข้างหน้าพุ่นละอาจารย์
ครับ ดูในเห็นแต่อยู่ใน YouTube ไงโอ้ปล่อยรถหลายคันแล้ว
โอ้อาจารย์ยังโอ้แต่ก่อนปีที่แล้วคักกว่านี้อีกครับมันมีรถแต่ว่าปีนี้มันไม่มีรถ
แต่ละมื้อแต่
แต่ว่าก็พอได้อยู่ครับ ก็ถึงเป้าอยู่ อันนี้อาจารย์เพิ่งเคยขับอีซูซุแม่นบ่ครับ
ครับแต่ก่อนครับลองรถเขาก็เป็นเกียร์ธรรมดาครับ
อืม แล้วตอนนี้เป็นจังไดเนี่ย
นี่ก็
คือบ่
คือครับ
อืม
ออโต้คือกัน คล้ายๆแต่ออโต้ ได้ลองได้ได้ดูว่าเออระยะนู่นนี่นั่นมันก็ได้กระบะอะไร
อันนี้คือลักษณะคือเจ้าไอ้บุญยังเนี่ยคือมันเป็นเกรด เอ็ม นะครับมันจะออกแบบให้เข้ากับคือพวกเบาะพวกอะไรเนี่ยไม่เวลาลูกค้าขับเห็นไหมมันจะกระชับมันนั้นหมดเลย กระชับสรีระของผู้ขับขี่มากๆเลยครับตัวเบาะดูตัวเบาะ เห็นไหมปิ
แซด พี นี่คือกันบ่
แซด พี คือการนี่แหละอาจารย์ เนี่ยเห็นไหมตรงเบาะของลูกค้าโทษอาจารย์เนี่ย
ครับ
เห็นไหมตรงนี้แถวๆเนี้ย ครับมันจะกระชับเอวของเราแบบนี้ เดี๋ยวใกล้จะถึงศูนย์ละได้ครับ อันนี้ก็ไปยูเทิร์นมาแล้วนะแล้วก็อันนี้คือขาเข้าเมืองนะขาเข้าเมืองก็จะเป็นเส้นเข้าบุรีรัมย์นั่นแหละมันก็จะผ่านโรบินสัน เนี่ยมันก็จะผ่านโรบินสัน ก็ถึงว่าพี่ต่ายบอกว่าอยู่ใกล้โรบินสันมันไม่ได้อยู่ติดไง ถ้าติดจริงๆติดฮิโน่ แต่จะบอกหาง่ายครับอยู่ติดฮิโน่มันก็ไม่งาม <laughs> อยู่ใกล้โรบินสันดีกว่า แต่ก็ไม่ได้มีอะไรนะก็รู้จักกันดีรู้จักกันดีพนักงานทักทายกันดี โอ้อาจารย์นี่ยังไม่ทันได้เช่ายังไม่ทันได้จ่ายเท่าไหร่เลยเนี่ยรถเต็มละ อันนี้ก็ถึงศูนย์เรียบร้อยนะครับโดยสวัสดิภาพ เวลาเราเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็จะมีจะมีเจ้าหน้าที่รปภนะคอยสอบถามว่าเรามาทำอะไรนะครับถ้าเช็ครถก็จะแนะนำไปตรงนู้นตรงนี้แต่ถ้ามาดูรถใหม่นะครับเขาก็จะหรือว่ามาหาพี่ต่ายอะไรเงี้ยเขาก็จะวิทยุแจ้งไปข้างในข้างในตรงนี้
เออตอนนี้ไปเรื่อยให้ถอยเข้า
แล้วแต่อาจารย์เลยครับผม